สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้า มาชมรีวิวนะจ๊ะ รีวิว รีวิว ตัวนี้นะคะ มันจะเป็น เป็นช็อตเซ็กซี่นะ เซ็กซี่ช็อต ช็อตเซ็กซี่ เซ็กซี่ช็อต นะคะ จะเป็นกางเกงขาสั้น ขาสั้นรวมผ้าผู้หญิงเนาะ เป็นขาสั้นรวมผ้าผู้หญิงนะคะ เกรด A มืดอะมุมน่ะ มันจะรวมผ้ามาเลยนะคุณลูกค้า ผ้ามีทั้งแบบกางเกงวิ่งกางเกงยีนกางเกง กีฬากางเกงผ้ายืดนะคะ เป็นแนวแบบขาสั้นเนาะ ขาสั้นเซ็กซี่ เสื้อในมีไหมคะ มีค่ะ เสื้อในมีค่ะ คุณตังตัง เสื้อในตอนนี้มีงานคลาสไซส์เกรด A นะคะ โปร เจ็ดพันเก้าร้อย แล้วก็เกรด B โปร หกพัน นะคะ เกรด A ป้ายเต่า เกรด B ป้าย บี บี เกรด B ป้ายคานำ แล้วก็มีเป็นงาน oversize ค่ะ oversize ป้ายดาเลีย ดาเลียศูนย์สองสาม สนใจเป็นงานรหัสไหนดีจ๊ะ oversize หรือว่า คลาสไซส์จ๊ะ สินค้ามีพร้อมส่งจ้ะ ตัวนี้เป็นขาสั้นรวมผ้ามาเลยนะจ๊ะ รวมผ้ามาเลย คลาสไซส์มาเลย คลาสไซส์ปนแบรนด์เป็นงาน ยู เอส นะคะ มีหนึ่งสอบรีวิวนี่เลยนะคุณลูกค้า สอบละ สองพันห้าร้อย บาท รีวิวส่งฟรีเลยนะคะ รับเองลดสามร้อยเนาะ ฝนตก ฝนตก ที่ฝนตก ปลายฝนต้นหนาว American Eagle พระไซส์แบรนด์ออกเยอะไหม มันก็ออกนะลูกค้ามันก็ออกเยอะนะคะแต่ มันก็ต้องลุ้นอีกทีนึงอะคุณลูกค้าต้องลุ้นแต่ละกระสอบอีกทีนึงนะคะ แต่ถามว่ามันมีแบรนด์ทุกกระสอบไหมมีทุกกระสอบนะคะ แต่ถามว่ากระสอบในแบรนด์เยอะแบรนด์น้อยอันนี้แม่ค้าก็ตอบไม่ได้เนาะเพราะว่ามันมาเป็นอัดก้อนแบบนี้หนูก็มองไม่เห็นข้างใน <laughs> แต่เปิดรีวิวอะตอนที่เปิดรีวิวงานแบรนด์ก็ออกออกเยอะอยู่นะคะ แต่ถ้าจะให้การันตีกรอบเอากระสอบอื่นอันนี้ก็ไม่กล้านะจ๊ะ เพราะมันเป็นกระสอบอัดก้อนมาถ้าบอกว่าเยอะลูกค้าไปได้ไปแล้วไม่เยอะเท่าที่เราบอกนะลูกค้าก็จะมาว่าเราอีก จะถามว่ามีมีทุกกระสอบไหมแบรนด์มีทุกกระสอบค่ะ เนาะ มีทุกกระสอบ ขาสั้นตัวนี้ สองพันห้าร้อย นะจ๊ะมีหนึ่งกระสอบเท่านั้นนะ หนึ่งกระสอบ เลยนะจ๊ะ สองพันห้าร้อย รีวิวส่งฟรีเหมือนเดิมรับเอ็นโอสามร้อยนะคะ รวมผ้ามาเลยนะจ๊ะ งานรวมผ้ามาเลย รีไวรีไว เนี่ยลูกค้าท่านไหนที่ชอบกางเกงแบบ สั้น อันนี้ก็ออกแนวแบบเซ็กซี่นะ หรือลูกค้าอยากดูรีวิวทักแชทมาได้นะคะเดี๋ยวส่งรีวิวให้ชมเนาะเสื้อในเกรด A เกรด B แล้วก็ค่อยตัดสินใจซื้อนะคะว่าจะเอาแบบ รหัสไหนเกรดไหนลองดูรีวิวก่อนได้ลูกค้า ถ้าตัดสินใจไม่ถูกเนาะ ถ้ายังไม่เคยซื้องานกับ ที่โกดังเรา ขอดูรีวิวก่อนได้จ้ะมีทั้งรูปภาพวิดีโอ สนใจงานตัวไหนก็ทักแชทได้เลยนะจ๊ะ ตัวนี้จะเป็นขาสั้นนะกางเกงขาสั้นนะจ๊ะกางเกงขาสั้นรวมผ้านะจ๊ะ สองพันห้าร้อยบาทรีวิวส่งฟรีเลย มีสอบนี้เลยนะ มีแค่สอบเดียวนะจ๊ะ ส่งฟรีให้เลยถึงหน้าบ้านนะลูกค้า ฮัลโหลคิตตี้ แต่ถามว่างานเกรดเอมันมีเปื้อนมีตำหนิไหมมันก็มีบ้างเนี่ยเนาะ เป็นธรรมดาของงานมือสองนำเข้านะจ๊ะ พวกกางเกงขาสั้นแบบนี้มันก็ขายได้ตลอดทั้งปีนะลูกค้าเพราะว่าเขาก็ใส่แบบปกติเนาะใส่อยู่บ้านใส่ ชิลๆ ใส่ฝอใส่ฝอ สวยนะ มันปนกางเกงวิ่งด้วยนะลูกค้า สองพันห้า เซ็กซี่ช็อต เซ็กซี่ช็อต เฮ้ย บรรยากาศน่านอนมากเลยนะ ลูกค้า อากาศเย็นๆฝนตก ฝนตกปรอยๆนะจ๊ะ อุ้ยมีแมวแอบอยู่ข้างหลังด้วย ตาเอ๋ สวัสดี สวัสดีนุช สวัสดีมนุษย์ กางเกงขาสั้นรวมผ้านะจ๊ะ ของผู้หญิงเนาะมันเป็นแนวแบบเซ็กซี่ช็อต มีกางเกงวิ่งกางเกง ผ้ายืดกางเกงยีนกางเกง ผ้าเวทบอยคละคละกันมาเลย อุ๊ย <laughs> อันนี้น้องดูดสีคนอื่นมา มันก็มีบ้างนะเนาะเป็นธรรมดาของงานมือสองนะจ๊ะ นะจ๊ะนะจ๊ะ ปิ๊ปีหนึ่งเด้อ หนึ่งเด้อแปดเด้อเอาหนึ่งเด้อห้าเด้อแปดเด้อ <laughs> ชอบดูไลฟ์สดมอนี่ หนึ่งเด้อห้าเด้อแปดเด้อ อ่ะ เอาอะไร อ๋ออ่ะ ไม่กิน หนูว่ากินมะขาม โทรโทรให้พี่ยาใช้คนละครึ่งได้ไหม โทรบอกพี่ยาให้ใช้คนมี เอาเครื่องเราไปสแกนเหรอ
ผมจะ
ไม่มันมีคนละครึ่ง
คนละครึ่ง
เออ ใช่ คนละครึ่งอ่ะ
บอกตอนไหน
บอก เอาโทรศัพท์ไปให้ให้ให้อารกสแกนให้เหรอ
โอเค
เดี๋ยวโทรบอกพี่ยา กินอะไรดีนะ <laughs> กินอะไรดีอ่ะกินมะขามเหรอ มะขามดองแตงโม นี่ อ๋อเดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไปสแกนตอนเย็นเหรอ เออได้นะ แป๊บนึงนะ โทรหาพี่ยาก่อนนะ พี่ยาอยู่ไหน มะขามกับแตงโม
แต่ไม่รู้จัก
มะขามรู้จักไหม
มาข้าง ไม่รู้
ไม่รู้จักหรอมะขามดอก ไม่รับสายอ่ะ พี่ยา พี่ยามีมะขามดองไหมคะ พี่ยามีมะขามดองไหม
กินมะม่วงเปรี้ยว
มะขามดองแล้วก็แตงโม พี่ยาเตรียมเอาไว้ให้ให้ทิพย์หน่อย แล้วถ้าทิพย์ไปสแกนคนละตอนเย็นได้ไหม พี่ยาได้ยินทิพย์ไหมอ่ะ
กินมะม่วงเปรี้ยว
พี่ยาได้ได้ยินทิพย์ไหม
สีแดงกี่สีเขียว
บอกพี่ยาว่าเอามะม่วง มะม่วงเปรี้ยว
ใช่จ้ะเดี๋ยวให้อารกแวะไปเอาให้ก่อน พี่เพิ่งเอาไหม
เอามะม่วงเปรี้ยวเหรอให้อะไร
แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เพิ่งเอามะม่วงเปรี้ยวเดี๋ยวเอาเอาให้อารกไปเอาให้นะจ๊ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ หนู เอาเอาก็ได้ค่ะของหนูเอาพริกเกลือเผ็ดนะ ขอบคุณครับ สวัสดีค่ะ อ๋อค่ะ
หาที่กันอยู่
ไมอามี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งหมดค่ะไม่มีค่ะตอนนี้เสื้อคอปกหมดทุกรุ่นเลย ใช่ค่ะไม่เอาเสื้อสูทก่อนเหรอคะ อ๋อ ได้ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ยังไม่เสร็จเลย
ยังไม่เสร็จ
นะลูกค้าหมดแต่สั่งของเนาะ ใช้คนละครึ่งก่อน ใครมีคนละครึ่งเอามาใช้ที่นี่ได้นะพูดเล่น ที่นี่ไม่มีคนละครึ่งนะลูกค้าพูดเล่นนะ วันนี้คนละครึ่งวันแรกเนาะเขาเปิดให้ใช้จ่าย ตัวนี้นะคะไมอามี่ไมอามี่หนึ่งสามเก้าเนาะขาสั้นรวมผ้าผู้หญิง คลาสไซส์คลาสไซส์ คลาสไซส์ ปนแบรนด์มาเลย นะมีทั้งกางเกงวิ่งกางเกงยีนกางเกง ผ้ายืดนะคะ สี่สิบห้ากิโล อุ้ยสีชมพู ลูกค้าก็ถามหากางเกงวิ่งกางเกงวิ่งเนี่ยน่าจะเป็นแบบว่าขายได้ดีขายได้ตลอดนะ ลูกค้าถามหาอยู่เลย hot item นะกางเกงวิ่งอะ แต่ตอนนี้ไม่มีนะลูกค้า ของหมดมีแต่แบบรวม มีแต่แบบรวมผ้าแบบนี้เลยนะจ๊ะ ถ้าไหนสนใจก็ทักแชทได้เลยนะกระสอบละ สองพันห้าร้อย นะจ๊ะ กระสอบละ สองพันห้าร้อย รีวิวส่งฟรีรับเอ็นลดสามร้อยเลย โอ้ลายดอก ฮัลโหล แป๊บนึงนะ
ฮัลโหล
ราคา สองพันห้าร้อย บาทจ้ากระสอบนี้ราคา สองพันห้าร้อย บาทรีวิวจะส่งให้ฟรีเลยจ้ะรับเอ็นลดสามร้อยจ้ะลูกค้าจ๋า มีหนึ่งกระสอบรีวิวนี้เลยนะคะ รีวิวได้ทุกตัวนะจ๊ะ สั่งซื้อได้ทุกตัวชัวร์แน่นอนไม่มีการดึงสินค้าออกใดๆทั้งสิ้นนะจ๊ะ เดี๋ยวลงไลฟ์เสร็จเดี๋ยวนับให้อีกทีนึงนะจ๊ะว่าได้กี่ตัว มันเป็นกางเกงขาสั้นรวมเลยนะคุณลูกค้ามีทั้งกางเกงวิ่งกางเกงยีนกางเกงผ้ายืดกางเกงผ้าคอตตอนนะคะ สองพันห้าร้อยบาทจ้าสองพันห้าร้อยบาท สนใจงานตัวไหนทักแชทได้เลยนะจ๊ะสนใจงานตัวไหนทักแชทได้เลย ช่วงนี้หลายๆที่ก็น่าจะมีแบบ งานงานที่เขาจัดแบบ พวกงานลอยกระทงเนาะ คลาสไซส์ใช่จ้ะคลาสไซส์จ้ะคุณลูกค้าจ๋า คลาสไซส์จ้ะ คลาสไซส์ S M L X L เลยจ้ะ มีหลายท่านที่ซื้องานเอาซื้อไป ไปเพื่อจะเอาไปขายที่งานเนาะช่วงนี้มีแบบ งานลอยกระทงแต่เขาก็อาจจะไม่ได้จัดแบบงานรื่นเริงอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ขายเสื้อผ้าได้นะ ที่รามสองก็มีนะเขากำลังจัดงาน จัดงานวันลอยกระทง สวยสวยนะเนี่ย พวกเกงวิ่งเนี้ย ถ้าเป็นเกงวิ่งล้วนจะแพงนะคุณลูกค้าแต่อันนี้มันมีปนมาด้วย อ่ะคุณลูกค้าจ๋างานก็จะประมาณนี้เลยนะคะฝากไว้ด้วยนะจ๊ะฝากไว้ด้วยนะตัวนี้นะคะจะเป็นงานกางเกงขาสั้นรวมผ้านะคะกางเกงขาสั้นรวมผ้าของผู้หญิงเนาะรวมผ้ามาเลยทั้งแบบ อันนี้ กางเกงกีฬาวิ่งแบบนี้กางเกงผ้ายืดกางเกงผ้าคอตตอนนะคะกางเกงยีนนะคะ คลาคลากันมาเลยนะสี่สิบห้ากิโลนะจ๊ะตัวนี้ สองพันห้าร้อย บาท สองห้าศูนย์ศูนย์ นะคะรีวิวจะส่งให้ฟรีเลยรับเองลดสามร้อยเป็นงานคลาสไซส์นะจ๊ะลูกค้าจ๋าเป็นงานคลาสไซส์ มีกระสอบขาสั้นที่ไม่ผสมยีนไหมครับ อืมตอนนี้มีแต่ขาสั้นผ้ายืดค่ะ ถ้าไม่ถ้าไม่ปนยีนเลย แต่ถ้าหมายถึงแบบรวมผ้าแต่ไม่ปนยีนเลยตอนนี้ไม่มี นะคะ ไม่มี ถ้าจะมีที่ไม่ไม่ใช่ยีนเลยก็จะเป็นผ้ายืดล้วนนะคะ ผ้ายืดล้วน มีแค่นี้นะคะคุณลูกค้าตอนนี้แล้วก็จะเป็นแบบขาสั้นสาวอวบอ่ะ เป็นขาสั้นสาวอวบอันนั้นก็ไม่ปนยีนเหมือนกันแต่เป็นสาวอวบนะคะไม่ใช่งานคลาสไซส์ อ่ะลูกค้า งานก็จะประมาณนี้เลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพจด้วยนะคะขอบคุณค่ะ